เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าอันเนี้ย ของโคลนเกรด A มันใช่แท้หรือเปล่า อย่างเช่นปิโก้ที่มันจะมีกระแสอยู่ครั้งหนึ่งว่าตัวโคลนอ่ะมันเหมือนแท้มากไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหรือหน้าจอ แล้วก็ตัวเครื่องอ่ะมันมีความที่มันเหมือนกันมาก มันก็เลยค่อนข้างแยกยากทีนี้จะเอาเคล็ดลับในการเช็คระหว่างโคลนเกรด A มันเป็นโคลนเกรด A หรือว่าของแท้ เริ่มจากกล่องแพ็กเกจ เช่นตัวอย่างกล่องแพ็กเกจเครื่องมานะ เนี่ย สิ่งนี้เขาเรียกว่ากล่องแพ็กเกจสินค้าที่เราซื้อข้างกล่องแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ด ให้เราสแกนบาร์โค้ดเพื่อตรงไปยังหน้าเว็บผู้ผลิต เขาจะขึ้นให้เรากรอกเลขซีรีส์ถามว่าเลขอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ แถบเงินเห็นแถบเงินไหม ใช้เหรียญขูดเบาๆ เพื่อเอาเลขตรงนี้ไปกรอกหน้าเว็บผู้ผลิต แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า ตัวเนี้ย เป็นแท้หรือโคลน คือวิธีการเช็คง่ายๆเลย บางรุ่นก็ไม่มีนะ บางรุ่นก็จะมีตัวเลขซีรีส์ที่อยู่กับตัวเครื่อง แล้วก็ซีรีส์กล่องที่เราสามารถจะเช็คได้เลยว่ามันเป็นตัวแท้ตัวเดียวกัน กรณีอาจจะเจอสลับแบบใช้กล่องแท้แต่เอาตัวโคลนมาใส่ให้แทนเงี้ย ก็มี สินค้าหลายตัวเหมือนกันนะที่เช็คยาก ยังไงก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากพิสูจน์ว่ามันแท้หรือเปล่าอย่างเงี้ย เอามาฝากแค่นี้แหละครับ